ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดคลิปนาทีก่อแก้วเหวอกลางสภา ลุกขึ้นประท้วงลุงป้อมมั่ว เจอวันนอร์เบรกหัวทิ่มถามจะนั่งไหม จากกรณีที่มีการเปิดประชุมสภาเพื่อซักฟอกนายกแพทองธาร ซึ่งเป็นที่จับตากันค่ะว่าพลเอกประวิตรจะมีไม้เด็ดอะไร และฝ่ายองครักษ์จากพรรคเพื่อไทยใครจะลุกขึ้นประท้วงท่ามกลางครหาการตีรวนไม่ให้ฝ่ายค้านได้อภิปรายได้อย่างเต็มที่ โดยในวันนี้ 24 มีนาคม 68 ค่ะ ก็เริ่มต้นบรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี มีความตึงเครียดตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อเวลา 9:05 น.ซึ่งคิวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ลุกขึ้นเตรียมอภิปรายตามกรอบเวลาที่ได้รับ 10 นาที แต่ทั้งนี้เมื่อพลเอกประวิตรแค่ลุกขึ้นยังไม่ได้เริ่มอภิปราย ทางนายก่อแก้วพิกุลทอง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยหนึ่งในองครักษ์พิทักษ์ข้อบังคับการประชุมก็ลุกขึ้นขัดจังหวะทันที โดยอ้างการประท้วงตามข้อบังคับของสภาในข้อที่ 9 โดยตั้งคำถามว่าพลเอกประวิตรที่ไม่ค่อยเข้าร่วมประชุมสภาสมควรอภิปรายได้หรือไม่ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็สร้างความวุ่นวายในที่ประชุมชั่วขณะ โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทำหน้าที่ในการประชุม ก็ได้ปล่อยให้นายก่อแก้วอภิปรายเหตุผลก่อนที่จะตัดบท และให้พลเอกประวิตรได้อภิปรายต่อ อย่างไรก็ตามค่ะนายวันมูฮัมหมัดนอมทาก็ได้ยืนยันว่าพลเอกประวิตรไม่ได้ทำผิดข้อบังคับ มีสิทธิ์อภิปราย พร้อมทั้งสั่งให้นายก่อแก้วนั่งลง ขณะที่มีเสียงประท้วงก่อนที่ประธานสภาถามว่าจะนั่งหรือไม่
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
ท่านประธานครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ขออนุญาตท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ทุกท่าน
ท่านประธานครับ
ครับ เชิญคุณ
ท่านประธานครับ
ก่อแก้วใช่ไหมก็ประท้วง
ผมก่อแก้วพิกุลทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มีเกียรติทุกท่าน
ท่านประธานครับ
ครับเดี๋ยวผมท่านพลเอกประวิตรขอกรุณาสักครู่ครับผมจะได้ฟังคุณก่อแก้วเขาประท้วงเรื่องอะไรบอกข้อบังคับด้วยนะครับ
ท่านประธานครับ ผมก่อแก้วพิกุลทองบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ ขออนุญาตสอบถามท่านประธานนะครับตามข้อบังคับข้อที่9นะครับ เพื่อความชัดเจน และเป็นบรรทัดฐานของการประชุมในสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับ ผมเป็นสสมาตั้งแต่วันที่7 สิงหาปีที่แล้ว เข้าประชุมทุกครั้งแต่ไม่เคยเจอ ท่านผู้อภิปรายท่านนี้มาเข้าประชุมสักครั้งหนึ่ง นะครับผมเลยอยากถามท่านประธานว่า
เดี๋ยวท่านประท้วงข้อบังคับข้อไหนครับ
ข้อ 9 ครับข้อ 9 ครับเพราะท่านประธานกำลังจะต้องตอบคำถามผมในการวินิจฉัยว่าท่านผู้นี้เป็นผู้เหมาะสมในการที่จะทำหน้าที่อภิปรายวันนี้หรือไม่เพราะว่า ตั้งแต่ผมร่วมประชุมสภามา
ท่านประธานครับ
ตั้งหลายเดือนผมไม่เห็นท่านผู้นี้มาร่วมประชุมสักครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้า
ท่านประธานครับ
คนที่
เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ อันนั้นเป็นกรณีประเด็นเรามีข้อบังคับเรื่องการมาประชุมอะไรต่างๆซึ่งเลขาก็จะพิจารณาแต่ก็วันนี้ท่านก็มาตามข้อบังคับคือการขออภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรา 151 นะครับท่านในฐานะสมาชิกรัฐสภาฝ่ายค้านด้วยก็มีสิทธิอภิปรายครับ ขอเชิญนั่งได้ครับ นะเพราะว่าคนกำลัง นะผมไม่อนุญาตเลยครับขอคุณอานั่งลงได้ครับ ครับคุณอานั่งลงได้ครับคุณอานั่งลงได้ผมดูแล้วว่า ครับไม่ได้ผิดข้อบังคับนะครับ ไม่ได้ผิดข้อบังคับนะครับ คุณอานั่งลงได้ครับแล้วก็การประชุมที่เกาะ ประธานควบคุมการประชุมก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขอความกรุณาครับ คุณก็ครับ ท่านจะนั่งไหมครับคุณอานั่งครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ